ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
สนับสนุนข่าวโดยคอร์ไฟ MX ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสารสกัดสูตรคลอโรฟิลเข้มข้นถึง 5 ชนิด วีกลาสอัลฟาฟาผักเคล สาหร่ายคลอเรลล่า และสไปรูลิน่า เพิ่มคุณค่าด้วยการเสริมน้ำมัน MCT และโคเอนไซม์ Q10 สนใจติดต่อศูนย์จำหน่ายสมาร์ทช็อป เปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ 0619791765 คณะพระภิกษุสงฆ์วัดพุทธภาวนาราม และเจ้าอาวาสวัดอโศการาม ร่วมเป็นเจ้าภาพพิธีสวดพระพิธรรมสรีระสังขารอดีตเจ้าอาวาสวัดพุทธภาวนาราม ที่ศาลาการเปรียญจตุรมุขวัดพุทธภาวนาราม ถนนสุขุมวิทตำบลท้ายบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ คณะพระภิกษุสงฆ์วัดพุทธภาวนาราม และเจ้าอาวาสวัดโคธาราม ร่วมเป็นเจ้าภาพพิธีสวดพระพิธรรมสรีระสังขาร อดีตเจ้าอาวาสวัดพุทธภาวนาราม โดยมีพระปลัดชาตรีสิริมังคโลเจ้าอาวาสวัดโคธาราม จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนัย พระมหาวิโรจน์อัคคปัญโย ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดพุทธภาวนาราม จุดธูปเทียนบูชาพระธรรม และนายสมสมัยใบทองไวยาวัจกรวัดพุทธภาวนาราม จุดเครื่องทองน้อยหน้าศพ พระสงฆ์จากวัดน้ำแดง4รูปนำโดยท่านพระครูวิทูลกิจจาธรพระครูจาบ รักษาการเจ้าอาวาสวัดน้ำแดงสวดสังฆหะ พระครูศรีภาวนาวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดแพร่กษาพร้อมด้วยพระมหาประเสริฐมหานาโค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดกลางพระอารามหลวงร่วมทอดผ้าไตรบางสกุล คณะเจ้าภาพนายไพบูลย์กลิ่นเทพเกษรนายเฉลิมชูบุญ และนายศรีสวัสดิ์บ่อเงิน ร่วมถวายจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรม พระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำรับพร โดยมีพระเถรานุเถระพระภิกษุสามเณรจากวัดต่างๆในเขตพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ คณะศิษยานุศิษย์พระอธิการสำเนาสิริปัญโย ครอบครัวตั้งเด่นชัย ครอบครัวคำแหงเข้าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียง โดยมีคณะกรรมการพระภิกษุสงฆ์วัดพุทธภาวนาราม ร่วมให้การต้อนรับภายใต้มาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยเจ้าหน้าที่อสม.หมู่ 3 ตำบลท้ายบ้านใหม่
วะอิโตทินัง อิทิตังปณิตัง
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดยคอร์ไฟ MX ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสารสกัดสูตรคลอโรฟิลล์เข้มข้นถึง 5 ชนิด วีกลาสอัลฟาฟาผักเคล สาหร่ายคลอเรลล่า และสไปรูลินา เพิ่มคุณค่าด้วยการเสริมน้ำมัน MCT และโคเอนไซม์ Q10 สนใจติดต่อศูนย์จำหน่ายสมาร์ทช็อป เปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ 0619791765
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด